มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สามแล้วนะคะที่สำนักงานกกต.เขามีนัดหมายให้สวเนี่ยเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในคดีฮั้วเลือกสวปรากฏว่าผู้สื่อข่าวเราก็ไปรอติดตามตั้งแต่เช้าแต่ว่าบรรยากาศการเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาค่อนข้างเงียบเหงา แต่ถ้าไปดูอีกมุมหนึ่งก็เป็น
อืม ที่กกต. เหมือนกัน
ที่กกต.เหมือนกันก็เป็นความเคลื่อนไหวจากฝั่งสวเช่นเดียวกันอันนี้ดูแล้ว
<chuckles> คึกคักกว่า
คึกคักกว่าแล้วอาจจะดุเดือดกว่าด้วยนะคะเพราะว่ามีบรรดาสวเนี่ยเขารวมกลุ่มกันไปไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับกกต.ค่ะการเข้าไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมครั้งนี้นะคะยังขอให้คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนชุดที่
ครับ
ยี่สิบหก ที่เป็นคนออกหนังสือเชิญบรรดาสวทั้งหลายเนี่ยสวบอกว่าอยากให้คณะนี้ยุติการทำงานเนื่องจากมองว่าทำหน้าที่โดยมิชอบค่ะ สมาชิกวุฒิสภานำโดยพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรนายอลงกตวรกีพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายนายกอบอาจนากิติเดินทางไปที่สำนักงานกกต.นะคะเพื่อยื่นหนังสือขอให้คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนชุดที่ ยี่สิบหก ยุติการปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการชุดนี้ก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ของกกต.จะมีทั้งจาก ดี เอส ไอ นะคะที่มาร่วมกันทำงานพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์เนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยท่านมารับทราบข้อกล่าวหาของตัวเองแล้วนะคะและตัวท่านเองเนี่ยก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนชุดที่
ครับ
ยี่สิบหก การพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยถือว่าคุยกันด้วยความเป็นกันเองแล้วก็สบายใจที่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นกรรมการตัวเล็กๆคุยกันแล้วรู้เรื่องไม่เหมือนกับคนที่มีอำนาจสั่งการที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้คือสิ่งที่ท่านสวพูดนะเพราะฉะนั้นตัวทางพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์เนี่ยบอกว่าต้องยกความชอบธรรมให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
ครับ
ส่วนการมายื่นหนังสือถึงประธานกกต.วันนี้ก็เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับสวที่ถูกเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาเพราะว่าคณะกรรมการชุดที่ ยี่สิบหก เนี่ยละเมิดระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างร้ายแรง แล้วก็ละเมิดสิทธิพื้นฐานของผู้ถูกกล่าวหาหลายเรื่อง
อืม
ยกตัวอย่างเช่นการออกหนังสือเชิญที่ไม่ใช่หมายเรียก
ครับ
มันไม่ได้เป็นคือท่านบอกว่าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ชัดเจนไม่เพียงพอ
ครับ
ทำให้ตัวสวเองพอเขาไม่รู้รายละเอียดเขาก็ไม่สามารถชี้แจงได้เต็มที่
อืม อ๋อ จะเตรียมหลักฐานมาก็ไม่รู้ว่าประเด็นไหนที่กล่าวหา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าไม่มีความเป็นธรรมนะคะ
ครับ
แล้วก็วิธีอันนี้อีกอีกเรื่องหนึ่งประเด็นใหญ่วิธีติดหนังสือเชิญ
ครับ
จำกันได้วันแรกที่เราพาไปดูเลยที่มีหนังสือไปแปะอยู่หน้าประตู
ครับ อ๋อ ตามบ้านตามคอนโดเลย
คือเนื้อหาทุกคนเห็นหมด
ใช่ครับ
เห็นหมดรายละเอียดชัดเจน
นักข่าวก็ถ่ายมาได้หมดเลยทั้งแผ่น
ใช่ วิธีนี้เนี่ยทางพลตำรวจตรีสัตวัฒน์บอกว่าวิธีติดหนังสือก็ไม่ได้เป็นการรักษาความลับราชการไม่ปฏิบัติตามระเบียบที่จริงๆแล้วกำหนดไว้ว่าจะต้องบรรจุซองสองชั้นเพื่อป้องกันการเปิดเผยข้อมูลเพราะฉะนั้นการมาติดหมายณที่พักอาศัยของผู้ถูกกล่าวหาโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพแบบนี้ไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบรักษาความลับของราชการสร้างความเสียหายแก่ชื่อเสียงและเกียรติยศของผู้ถูกกล่าวหาจึงเรียกร้องต่อกกต.ขอให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนชุดที่
อื ม
ยี่สิบหก และคณะอื่นที่มีการกระทำลักษณะเดียวกันทันทีเพื่อป้องกันความเสียหายอื่นๆที่จะเกิดขึ้นเพิ่มเติมค่ะ
อื
นอกจากนี้บอกว่าให้เพิกถอนกระบวนการใดๆที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนี้ทั้งหมดโดยเฉพาะส่วนที่มาจาก ดี เอส ไอ
อ๋อ
เพราะจนถึงว่าตอนนี้เนี่ยท่านก็ยังมองว่าเรื่องนี้เนี่ยพอตรวจแล้วมันเป็นเรื่องของการเลือกตั้งมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของกกต.ใช่ไหมคะทีนี้พอมาเป็น
ครับ อืม กกต. อืม
ดี เอส ไอ ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวมันไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะและนอกจากนี้ยังบอกว่าอยากจะให้อนุญาตให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาทุกคนเนี่ยมีโอกาสตรวจสอบและเข้าถึงพยานหลักฐานทั้งหมดที่ใช้ในการตั้งข้อกล่าวหาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของตัวเองได้อย่างเหมาะสมนอกจากนี้ขอให้กกต.ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบคอบเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เราให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งในการสอบทุกประเด็น แต่เรามีเหตุอันเคลือบแคลงสงสัยว่าการได้มาซึ่งพยานหลักฐานมากล่าวหาโดยภาพรวมควบเคลือบแคลงเป็นที่สงสัยนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาได้อย่างชัดเจนก็เป็นเรื่องของประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งผมจะได้เสนอต่อท่านประธานตามหนังสือที่ได้แจ้งมา